เด็กชายนะฝุ่นก็แม่งกดติดตามให้ด้วยนะครับและสวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายนรัตพลก็แม่งเรามาเล่นมายคราฟเอาชีวิตรอดกับเพื่อน นี่เพื่อนเรา อยู่ตรงนี้เพื่อนเราก็กำลังใส่ชุดเกราะทองอยู่ ผู้ชมก็เห็นใช่ไหมว่า โอ้โหทำไมมันบั๊กขนาดนี้ ว่าทำไมผมมีเพชรกับขวาน
ไปออกเดินทาง
โอ้เดี๋ยวผมบอกผู้ชมก่อน นี่ผู้ชมดูนี่
อู้อู้
แล้วผู้ชมว่าหมูสร้างสรรค์อีก
อร่อยอร่อยอร่อย
อุตสาห์กราฟมาดูแล้วดูนะครับเพชรผมก็
หมามายังมากินของฉันเชียวนะเก๊ก
เหลือน้อยนะครับแต่ว่าดูเลเวลด้วยน้อยเหมือนกันนะเพื่อนผมก็ไปคราฟด้วยใช่ไหม ออกเดินทาง ลูกธนูผมก็บอแปดอันนี้
อ้าวบอกใคร
ใช่บอกมีใคร ตรงนู้นก็เป็นหมู่บ้านที่ปกติ เป็นแบบที่ว่าผมเคยจะออกตะลุยแล้ว ขอแนะนำใหม่หน่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนบอกแล้วว่าเพื่อนเป็นคนนักสืบเดินทาง เราอยู่ป่าไม้เบิร์ดและทำยังไงต่อ ทำอะไรไม่ต้องยืดมือด้วย ทำอะไร ทำอะไรโอ้โหดูโอ้ย Enderman เราต้องการ แต่ว่ามันบั๊กอยู่มันบั๊ก จบ ว้ามาเร็ว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตาย
ก็ชาตินี้น่าจะไม่เป็น โอ้โห กวานฟ้า เปิดคลิปอยู่ใช่ไหมโอเค เราก็อยู่ที่ป่านี้แล้ว นะดูสินี่เราไม่แค่ก็ไม่เก็บเลย ดูแถวไหนอะ ฮะ นานจังผมว่าน่าจะ ผมขอสู้
เรื่องอยู่นี่แหละ
สาธุ ข้างล่างเหรอเพื่อน โอ้ยพูดไปพูดไปจะมี โอ้ย
No no no
ขุดไว้เว้ย เอาจดพิกัดไว้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวก็ไปจดตอนถึงอนุเลย
นี่มัน อูอูอู
นี่แหละครับ ไปเอาก่อนเลยเพื่อน ฮะ
เหล็ก
เอาไปดัก
ไม่มีเหล็กบ้านผมมีกัดเกลน
ก่อน
ไอเวลา
ผู้ชมครับดูผมสาหารนะครับ
อู้
แล้วผม
มามาน่ากินมาเลย
งงมากว่ามันมีเลวีแล้วกับประตูด้วยเฮ้ยแล้วผมงงอันนี้ผมก็ไปเอามาหรือเราไปฆ่าเจ้าลูกที่ปราสาทมานะครับใช่ไหมเพื่อนเพื่อนเดินให้ดีหน่อย โอเคครับ ก็เพื่อนผมก็ได้ตายไปแล้ว ชมแล้วทำไมมันมาอยู่สภาพแบบนี้โอ้ 1.18 นี่มันมั่วซั่วมากเลยนะครับเนี่ยดูโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปกันเลย
Let's go go.
เพื่อนไปแล้วเหรอโอเคเตรียมพร้อมจำใจนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ